พุ่นเตรียมนี่
สบายดี เป็นหยังอยู่น้อ
เจ้าสบายดี เกี่ยวข้าวดิ เจ้าเจ้าเจ้า
เขายังน้อนี่
เขา เพิ่นเอิ้นว่าเขาแดงเด้เจ้าเจ้า
งามน้อ
โดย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 งามงามเจ้า งามงามงามเขาปีนี้งามได้ บ่รีบแม่นบ่นี่นะปุ้ยบง เจ้าเจ้า ปีนี้คักกว่าปีใดปีใดได้ นี่นะบรรยากาศก็กำลัง ครึมๆสายลมผ่านเย็นโอ้เจ้า คัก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 หลาย นักข่าวมาแต่ทางใดเจ้า
อุ้ยมาแต่เที่ยงพุ่นแหละ
เทียงไส
เที่ยงพูนบ่อนใกล้ๆพุ่นแหละ
โดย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 
ข้าวงามแท้น้อผู้สาว
เนี่ยมันเสียก็ได้ กินก็ได้มือจาก ใครจะเห็น
มันได้ FC ทุกคนทุกคนสบายดี
แม่เขา
เป็นได
มัน
แม่ป้านาอาทางพุ่นทางกรุงเทพเมืองไทย บุรีคำไส้คำมวล ทางเวียงจันทน์เป็นได ปะนะ ปะบง ปะล้อมปะเจม
มันเกี่ยวข้าวเส้น
เป็นได
มาเกี่ยวข้าวเส้น
เห็นอยู่บ่เขางามนี่นะ บ่ดูลานเคยนี่นะกำลังยิงอยู่นี่นะ เบิ่งมาตั้งปีเด้อเห็นกระได
เกี่ยวเขาไปล่ม
ส่งกำลังใจมาตั้งปีเด้อ ยังไง จึงสีแหละ บรรยากาศ อยู่ทางเมืองลาวเฮาสบายดี
มีโควิด
บ่มีโรคโควิดบ่มีโรคภัยไข้เจ็บหยังดอก นี่แหละ มวนหลาย
เกี่ยวเขาไปเรื่อย
เกี่ยวเขาไปเรื่อย อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่า นั่นแหละ นักข่าวนี่ก็งามนะเจ้า ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ FC ทั้งหลายสบายดี แม่ป้าอาทั้งหลาย เจ้าเจ้าสบายดี